สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่เล็กสายดัน นี่ครับ ที่ยกมัน ที่ยกมันครับเฮ็ดเองครับนี่ เอามาเบิ่งกันว่า มันใช้อุปกรณ์อิหยังแหน่ มารีวิวครับ รีวิว เขาเอิ้นว่ารีวิว ยกใส่หกล้อครับ ยกได้สูงส่ำนี้แหละ เพราะว่าเราเอารูมันอยู่ไกลครับ นี่ เฮ้อ เสียงหยัง น้ำมันไฮดรอลิกบ่นี่ มันหย่อนลง ตัวนี้หลายปีแล้วครับ ก็เลยเอามาติดตั้งเบิ่ง พอได้ใช้อยู่ครับ บ่ทันพร้อมที่จะยกปานใด ผาดางมีสองอันครับ โอ้ เสียดาย เอามาทดลองเบิ่งครับ เดี๋ยวงานหน้านี่ต้องมีผาดางหลายๆครับ อันนี้ก็คือแบกขึ้นรถนะครับ แต่ว่าลองเอามาทดลองเบิ่ง เมื่อยๆมามันก็ คนมันก็ขี้คร้านแบกแหละครับ มีหยังแหน่ว่าติ มา มาเบิ่งกัน กระบอกไฮดรอลิกก็กระบอกเดิมนะครับ น้ำหนักการยกมันก็แรงคือเก่าแหละครับ แต่ถ้าอยู่ปลายมันน้ำหนักหลายมันก็ยกบ่ค่อยได้หลายครับ นี่ถ้าเอามาใส่รูแรกนี่ เผลอๆหนักกว่านี้หน่อยหนึ่งยกบ่ขึ้นเลยครับนี่ มาใส่รูพี้มันก็สิยกได้หลายแหน่ นี่ครับหม้องนี้เราก็ยึด ยึดออกมาจากแกนตัวนี้ครับ ใกล้ๆกันนี่แหละ บ่ทันบ่ได้เชื่อมดีปานใดครับ มันก็ มันก็ส่ำว่ากระบอกยกคือกัน มันก็มีค่าแรงคือกันครับ ข้างบนเนาะ ข้างบนตัวนี้เป็นตัวกันโยกซื่อๆครับ แต่ก่อนผมเฮ็ดแค่ตรงกลาง แล้วมันโยก ก็เลยเสริมมาเป็นหูโยก น็อตนี่สวมไว้ซื่อๆเด้ครับนี่ บ่ได้อิหยัง เฮ็ดพอได้ใช้พอได้ทดลองเบิ่งครับว่ามันเป็นแนวใด นี่ เอาปอฟางมัดไว้บ่ ของแท้เนาะ อันนี้ <laughs> สลัก สลักข้างหลังรถไถตัวนี้ก็ลูกข้อต่อบล็อกครับ ข้อต่อสั้น อันนี้ด้ามรูดบล็อก โอ้ เป็นได เฮ็ดก็บ่ลงทุนโพด <laughs> ข้างหน้าบ่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันข้างหน้า มันก็ใส่ control เดิมอยู่ครับ แต่ว่าเวลาเรายกเราหยังนี่มือเราต้องเบาจักหน่อยครับ โอ้ เห็นบ่ลงแรง แหม นี่ เราจะมาบอกว่าวิธีปล่อย เวลาเราโปะปล่อยเฮ็ดจั่งใดให้มัน ให้มันหล่นลงเองครับนี่ ก็คือตัวนี้เราต้อง ตัวนี้เรา เราต้องสูงครับ มันจะค่อยแรงดึงนิดนึงมันก็สามารถดึงอยู่ครับ ถ้าเรามาผูกต่ำๆนี่บ่อยู่ดอกครับ ต้องให้มันสูง แค่นี้ ตัวนี้ครับ ถ้าเรามาผูกนี่ มันบ่ตก มัน มันบ่ปล่อยเดะครับ เราต้องเฮ็ดออกมายาวยาวนี่ เฮ็ดออกมายาวยาว อันนี้มันงอครับ เฮ็ดออกมายาวยาวนี่ เวลาน้ำหนักมัน มันก็กดปลายแม่นบ่ มันก็เฮ็ดให้หมุน ตอนนี้มันบ่อยากหมุนแล้วครับ มันเบี้ยว ตัวนี้ก็คือเรา เราปล่อย ปล่อยเชือกตัวนี้มา มันก็น้ำหนักตัวนี้ก็สิลง มันก็หลุดครับ ระบบก็มีแค่นี้นะครับ อันนี้กันโยกเห็นบ่ ปีกข้างผมเฮ็ดสองข้างกันโยกครับ อันนี้โยกทั้งรถ คอนี้ก็โยกได้อยู่ครับน้อยๆ ยกได้บ่หลายดอกครับ แต่หาส่ำนี้ คนแบกก็ <laughs> หนักเติบเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองยกเบิ่งครับ ใครอยากได้เด้อครับนี่ เฮ็ดเอา นี่นี่ตัวปล่อยนี่ เราแค่เฮ็ดเหล็กขึ้นสองอันก็เอาเชือกขอดเป็นปมแล้วก็สวมลงมา ให้มันได้ระดับ ในยามยกมันก็ขึ้นเร็วเด้ครับ แต่ว่ามันยกบ่ได้สูง ถ้ายกได้สูงก็คือน้ำหนักยกก็บ่หลายครับ แทบจะบ่พ้นดากรถอะ สุดแล้วครับนี่ เราก็ใช้วิชามารเอาจักหน่อยครับ หน้าลงหลุมนำ ในวิธีปล่อยครับ ปั๊บ มันก็ลงแล้ว เอา มันลงมา <laughs> บ่อยากออกอีก เดินหน้าสิบมันดีครับ โอ้ยหยอ ตกบ่มันนี่ โอเคครับ คนงานหายเบิดแล้ว คนงานหายไปแล้วครับ โอ้ย เฮาก็เลยได้ถ่ายคลิป เบิ่งพู้น ปีเตอร์เฮาครับ ปีเตอร์เฮาเฮ็ดงานครับ นี่แหละครับ ถ่ายให้เบิ่ง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องพี่เล็กสายดันด้วยครับผม